ไม่สำเร็จไม่ไปถึงที่สื่อเนื่องจากว่าหนูทนไม่ไหวคนมามือมาเท้าหนู
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมา ตำส้มตำกันนะคะ
โอเคคือแผนสอง
น่าจะสงสารหนูมากเลย
นี่เลย
เลยดีกัน
ไม่ดีค่ะ
เราก็จะใช้ประมาณ
อ่าเซ็นว่าแยกย้าย
นี้นะคะ
ผัวเซ็นให้แยกย้ายให้
อันดับแรกเราต้องล้างมะละกอก่อนนะ
แยกย้ายว่าเธอตั้งแต่วันนี้นะเธออย่ามายุ่งกับวรัชยากรแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่ามายุ่งนะนายคนนี้นะอ่ะก็แยกกัน
เพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าคุณจบตั้งแต่เองกับผัวไม่ได้เกี่ยวกับทนาย
ล้างแล้วนะ
จบตรงนั้นแล้วบริษัทเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียวเธออย่ามายุ่งนะ
โอเคจบตรงนั้นเลย
จบแล้วจบตรงนั้นแต่มันไม่จบตรงที่ว่าเราหลายเดือนต่อมาจนเป็นปีอ้วนมีลูกด้วยกัน
โอเค เราก็เอาเส้นมะละกอที่มันหกนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ล้างน้ำอีกรอบหนึ่ง
กลับไปดีกันแต่งงานกัน
กลับไปดีกับผัวใหม่
ผัวเก่าคนนี้แหละค่ะ
คนนี้แหละไม่เข้าไม่เข้าใจหมายความว่าไหนคุณบอกว่า
นะคะ เราจะใช้อันนี้เป็นจานแทนนะคะ
คุณกลับไปดีกับผัวใหม่
เพราะว่าจาน
คือ return อ่ะ return ใหม่
จานมันหายนะคะ
อธิบายยังไงกันเนี่ย
หนูเข้าใจว่ากลับไปดีกับผัว
อันดับแรกก็ใส่ตามนี้เลย
ชีวิตกูเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ
กลับไปดีกันใหม่กับผัวเก่าอ่ะ
เราทำเป็นของ
ถูกไหม
ค่ะ
ปลอมนะ
โอเคกลับไปดีกันใหม่กับผัวเก่า มันก็เดี๋ยวก่อนนะก็เท่ากับว่าสิบล้านนั้นคุณมันก็ประสบความสำเร็จไหมหรือยังไง
ไม่อะหนูมองว่าคือหนูยังไม่ได้แบ่งอะไรเลยแต่หนูว่าก่อนที่ตอนเนี้ยติดต่อกันตลอดอะพี่เขากับพี่ทนายอะค่ะเราก็บอกพี่เขาว่า
เนี่ยค่ะเราก็จะ มาทำแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ใส่กระเทียมก่อนก็ได้
อย่าทิ้งหนูนะหนูไม่รู้ว่าไอเนี่ยจะมายังไงกับหนูต่อเดี๋ยวมันดีหรือ
เว้ย
เออ
มันไม่ดีอะ
อันนี้ไม่งงอันนี้ไม่งงละไม่งงละอันนี้ผมเข้าใจเริ่มเข้าใจคุณหมดละโอเคผมเข้าใจคุณหมดละ
กระเทียม กับพริกนะคะ
ค่ะ
เออคือคุณแค่จะบอกว่าคุณจ่ายไปสิบล้านเนี่ย
ฝากเอาไว้
มองเห็นชัดไหม
เหมือนกับว่าทนายตั้มไม่ได้ทำอะไรให้คุณเลย
ไม่ได้
ไม่ได้ขึ้นสู่สู่กระบวนการตามชั้นศาลด้วยซ้ำไปเออแล้วคุณก็ไปดีคุณก็ไปไปคุยกันเองกับผัวแล้วผัวก็อุตส่าห์แยกย้าย
ค่ะ
ใส่พริกกับ
ให้
ย้ายให้
กระเทียมก่อนก็ได้นะคะ
อ่าหลังจากนั้นเรื่องมันก็เหมือนกับไม่มีอะไรแล้ว
ก็
ก็ดีกัน
ใส่มะเขือเทศก็ได้นะ
ผ่านไปอีกปีหนึ่งคุณไปดีกัน
งานการ
แต่งงานกันพอหลังจากนั้น
มะนาวเขาไม่มีนะ
หลังจากนั้นอีก
ปีหนึ่ง
ก็ใส่
สิบวันค่ะ
สิบวันนั้นก็ดีกับผัว
เอ่ม
เลิก
เลิกกันอีก
ถั่วฝักยาวนะคะ
อันนี้เรื่องจริงเลย
พอเลิกเสร็จปุ๊บกลับไปหาทนายตั้มใหม่
ใช่กลับไปหาใหม่ตอนแรก
ใส่
บอกว่าฉันจะเลิกกับผัวฉันแล้ว
ไม่ใช่ค่ะกลับกลับ่ไปเพราะว่า
ใส ปูด้วยนะคะ
ผัวเนี่ย
อันนี้ปูจะเป็นปูแบบว่า
มีครอบครัวใหม่ เข้าใจไหมคะอีกครึ่งปีต่อมา
ปูอย่างนี้นะคะ
อืม
เรายังทิ้งระยะอยู่นะครึ่งปีต่อมาเขาถึงมีครอบครัวใหม่เข้ามา
นี่เลย
เออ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 
แล้วพอมีผู้หญิงคนใหม่เข้ามาเราก็เลยอยากให้แบ่งให้ชัดเจนนะพูดตรงๆเหมือนกับว่า
แล้วเราก็จะตามเลย
เฮ้ยมึงจะมาอยู่ในที่ดินกูบ้านกูแล้วเราก็รู้สึกใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
โอเคอันนี้คือเข้าใจละอันพออย่างเงี้ยเคลียร์ละอันนี้ผมเข้าผมเข้าใจละประเด็นคือสุดท้ายที่คุณจะบอกว่าหลังจากกลับไปคบกับ ทนายตั้ม
มาต่อ แล้วเราจะเอามะละกอใส่จานก่อนนะคะ
คุณกลับไปหาทนายตั้มใหม่ ทนายตั้มแผนนะ ไม่เกี่ยวสิบล้าน่นะ
นี แล้วก็ปิดน้ำก่อนนะคะ
คือ ล้านตั้มด้วยความเป็นธรรมนะมันอาจจะจบไปแล้วหรือเปล่า แล้วก็คุณจะไปหย่าใหม่ก็เลยไม่ได้ สิบล้านหรือเปล่า
เขาพูดความจริง ถามว่ามันจบลงแล้วตั้งแต่ กับง่าย
นี
มันยัง่ไม่จบเลย
ใส่ไว้อย่างนี้นะคะ
มันยังไม่จบ
ค่ะ
แต่เขาเขาบอกว่าอ้าวก็คุณเซ็นเซ็น
เราก็จะทำไป
แยกย้ายกันแล้วไง
เรื่อยๆก่อนนะ
ใช่ไหมแต่แยกย้ายกันตอนในครั้งนั้นนะคุณก็บอกว่าคุณเป็นคนคุยเอง ใช่ไหม คุณเป็นคนคุยเอง อ่าแล้วก็
เราจะไม่ได้สีแบบนี้นะคะ
ทางฝั่งของ ทนายตั้มก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่ตอนนั้นเซ็นแยกย้าย
แล้วเราก็จะใส่มะละกอเล ย
ผ่านปีปีกว่า คุณกลับไปดีกับผัวแล้วไปจดทะเบียนกันใหม่
ไม่จบค่ะ
ไม่จดนะ
ค่ะ
อ่าแต่ เอ่อกลับมาคบหากันเหมือนเดิม
ค่ะ
สิบวัน
จะเอาครกออก
เลิกกันอีก
เอาสากออกก่อนนะคะ
กลับไปหาทนายตั้มใหม่ทนายตั้มบอกว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวครั้งนั้นแล้ว
ค่ะ
เราก็จะเอา
อ่าไม่เกี่ยวสิบล้านนั่นแล้ว
นี่ใส่เข้าไปใหม่
ถ้าจะให้ทำอันนี้ให้จ่ายเจ็ดแสน
ใช่เหมือนงานจบไปแล้ว
เพราะงานนั้นจบไปก่อนแล้วคุณคุณแยกย้ายแล้ว
แล้ว ใช่ หนูก็เลยคิดว่า ยังไม่ทำอะไร
นี่นะคะให้ได้แบบ
เลยอ่ะ
นี้เล
อืม
ย
เหมือนเรา
เราก็จะเอาสากมาตำ
อะไรนะคะ ยังไม่ได้แบ่งทรัพย์สินเลยแล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นศาลเลย
อืมอืม
มันจบได้แล้วแล้วหรอ อย่างเงี้ย
ก็เลยบอกว่าเขาอะเป็นที่ปรึกษาอย่างเดียว แต่ไม่ได้ทำงานในกฎหมาย
ยังไม่ได้ทำงานยังไม่ได้เริ่ม
ไม่ได้รับ
นี่นะ
ทำงาน
เงิน
คะ
ยังไม่
เงินเป็น
ให้ได้แบบนี้นะคะ
ยังไม่มีการขึ้นโรงคลิป
อืม
ยังไม่อะไรเลย
อืม คือเขาทำงานเขาเขาเขาจะบอกเขาทำงานเป็นจ็อบจ็อบ
พอเสร็จแล้วเราก็จะเอา
ใช่ไหม จ็อบเสร็จแล้วทำได้
ครกนะคะ ไปวางไว้
แต่
ตรงที่จุดล้างแล้วก็เปิดน้ำนะคะ
แต่คุณมองว่า คุณได้สิบล้านเนี่ยคุณยังไม่ได้ทำให้บรรลุเป้าหมายเลย
แล้วก็ปิด
ค่ะ
วางไว้ที่เดิมนะคะ
ถูกไหมคุณมองแบบนั้น
ให้น้องแห้งก่อนเลย
อ่าแต่ทนายตั้มมองอีกแบบหนึ่ง
ต้องค่ะ
อ่า
นี่นะคะ
อ่า
เราจะได้สีแบบนี้นะคะ
อ่า คือคือ อ่า
แล้วเราก็จะเทใส่เลย
แต่ มีเรื่องมองลำบาก
แต่ว่า เขายังไม่ได้ รับการ แบ่งทรัพย์สินอะไรในตามเป้าหมายของเขานี่เขา
ยังค่ะแล้ว
ให้เป็นอย่างนี้นะคะ
คือไอ้สิบล้านนั่นน่ะตกลงว่าต้องมีการแบ่งแบ่งเงินกันด้วยแบ่งทรัพย์สินจากผัวด้วยถูกไหม
แล้วเราจะใช้ช้อนส้อม
ใช่ก็คุณบอกว่าต้องเริ่ม ต้องเลิกกันค่ะ
ช้อนส้อมนะคะ
แล้วก็ ต้องแบ่งกันให้เรียบร้อย
เขี่ยให้
นะหนึ่ง
อืม
จดสิบล้าน
สวยค่ะ
อืม
หนึ่งก็จะได้ไปมีชีวิตใหม่ต่างคนต่างแยกย้ายจบ
อื
แต่
ม
มันไม่จบเหมือนที่เราคุยกัน
ครับ
พอมันไม่จบหนึ่งก็ต้องดิ้นรนหนึ่งเป็นหนี้ที่เขามาพูดว่าหนึ่งโกงอะค่ะคือ story ที่มันเชื่อมโยงกัน
อืมอืม
หนี้มากมาย
แล้วเราก็
อ่า
จะ
โอเค
เอา
อ่ะอันนี้คือประเด็น
ถั่วฝักยาวมาตกแต่งนิดหน่อยนะคะ
คุณก็เลยอยากจะออกพูดเรื่องนี้ ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยประเด็นมันไม่ได้จบแค่นั้นมันไม่
หรือว่าใครจะใส่มะเขือเทศเพิ่มก็ได
เหมือนไปทั่วเลย
ไม่เป็นไร้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเราฟังเรื่องนี้
นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูมะเขือเทศ
จากที่คุณบอกเรื่องนี้ไปปุ๊บเนี่ยมันมีคู่กรณีคุณออกมาสวนใช่ไหมอ้าวไอ้
ชัดๆนะคะ ว่าสีแสดไหม
สองคนนี้พูดกัน
บิ๊กเกียรติกับทางอีซอ
พูดไปแล้ว
ไม่ค่อยนะคะ
อ่ะอีซอด้วยนะบิ๊กเกียรติด้วยนะอ่ะสองอันเลย
ใส่มะเขือเทศไปเพิ่มก็ได้นะ
มีผู้เสียหายกลุ่มหนึ่งอ้างว่าถูกนักธุรกิจสาวรายหนึ่งโกงเงินรวมมูลค่าเสียหายกว่ายี่สิบล้าน
เราก็จะใส่ไปอย่างนี้ค่ะ
เธอคนนั้นเพิ่งจะออกมาแฉ
ก็จะได้แบบนี้เล
เนี่ยหนึ่งบางปูโดนสิบล้านข้าว่าความสุดแค้นบอก
ย บ๊ายบา ย
ไม่อยากให้สังคมมีเรื่อง
แต่ดีเลยชอบ
บ๊ายบาย
คู่กรณีคุณชื่ออะไร